สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ ย่าหนิงกลับมาบ้านเพื่อจะมาทำสิ่งนี้นะคะ ก็คือเย็บขันนะคะ เขาเรียกว่าขันหมักเบงหรือว่าขันบายสีหรือว่าขันคู่นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็จะทำแบบนี้ก่อนนะคะ เย็บแบบนี้ก่อนนะคะ เราก็จะเอา15ลูกนะคะ เอา10โอ้เอา19พูดผิด 4น้อยก็อยู่กับน้อย ใหญ่ก็อยู่กับใหญ่จะได้สวย ทั้งหมด9ลูกนะคะ ทั้งหมด19ลูก ไม่ใช่9ลูก ข้างละ19ลูก สิ่งที่กลับมาทำนะคะ ก็ ขาดไป2พระใหญ่เลยนะคะ พระนี้จะไงจะไงก็ต้องมานะคะ วันพระนะคะ วันพระใหญ่นะคะ ได้เท่าไหร่แล้วเนาะ เดี๋ยวนับดูก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16 17 18 18นะคะ 18แล้วก็จะเป็น19นะคะ 19คู่นะคะ19อันนะคะ ลูกจะมีอยู่19นะคะ แล้วเราก็จะ นับอีก19อีกนะคะ3 4 5 6 6 2 10 6 2 12ต้องเอาอีก สิ่งที่จะต้องรีบกลับมาทำคือสิ่งนี้นะคะ ปกติจะว่าย่ากลับไป ไหน ย่ากลับมาทำสิ่งนี้ ขึ้นบนหิ้งพระนะคะ ได้เท่าไหร่แล้ว1 2 3 4 5 6 7 7 2 14 14แล้วทั้งหมดจะ19นะคะ16 17 18 19นะคะ นี่นะคะ ส่วนที่เย็บเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะใส่ขันห้านะคะ เก็บดอกไม้มารอใส่ขันห้านะคะ ขันห้าขันแปดนะคะ แล้วก็หมากพลูนะคะ ยาสูบนะคะ อย่างละสี่นะคะสี่หมากสี่คำยาสี่ตอกนะคะ ที่จะนำใส่นะคะ สิ่งนี้นะคะที่ย่ามาทำในสิ่งนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะย่าก็จะเอาถวายขึ้นบนหิ้งพระนะคะ นี่ค่ะ สิ่งที่ย่าขาดไม่ได้คือวันพระ 15 ค่ำนะคะ ขันห้าขันแปดนะคะ แต่ละ 15 ค่ำนะคะย่าก็ต้องมาทำสิ่งนี้นะคะที่บ้านนะคะ ก็เลยได้มานะคะ ก็เป็นสิ่งที่ย่าต้องทำนะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะ จัดการแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะ เย็นนี้ก็จะมีการสวดมนต์ไหว้พระนะคะ เพิ่งทำเสร็จนะคะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ย่าหนิงด้วยนะคะ ค่ะ ก็ประมาณวันจันทร์นะคะย่าหนิงก็จะกลับไปที่จำปาดงเช่นเดิมนะคะ ค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ